อันนี้คือบริเวณด้านหน้านะคะ เนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าในส่วนของสีหบัญชร เนี่ยค่ะสีหบัญชรก็คือเนี่ยค่ะ เวลาที่สมเด็จพระนารายณ์ท่านขึ้นไปด้านบนเห็นไหมคะ ก็จะมีทางขึ้นสองทาง คือเขาไม่ได้ให้เราคือเขา พระราชบริพารไม่ได้ขึ้นนะ คือท่านอะเวลาจะลงมาพูดคุยหรืออะไรอย่างเงี้ย ท่านจะเสด็จพระราชดำเนินลงมาจากทางนี้เห็นไหมคะ จะมีทางให้ขึ้น แต่ตอนนี้เขาไม่ได้ให้เราขึ้นไป คิดว่าทางด้านบนเนี่ยมันไม่สะดวกที่จะให้คนขึ้นไปอะนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือลักษณะของบริเวณด้านหน้าสีหบัญชรเนี่ยค่ะ ท่านก็จะออกมาตรงนี้นะคะ เวลาที่มีการประชุมหรืออะไรประมาณนี้ อันนี้คือ รูป ของ รูปจำลองของสมเด็จพระนารายณ์ เมื่อกี้ตอนที่เข้ามากี้ก็ได้มีการ กราบสักการะไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยท่านทรงพระปรีชามากนะคะ แล้วก็ท่านทำให้คือท่านสร้าง หลายๆอย่างในเมืองนี้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนั้นเนี่ยอยุธยาเรานะคะ ถูกสัญญาไม่เป็นธรรมจากทางต่างชาติใช่ไหมคะ ท่านก็เลยเหมือนมองว่าควรจะต้องมามีเมืองที่สองก็คือในส่วนของลพบุรีแห่งนี้นะคะ เพื่อเป็นเมือง เหมือนเป็นเมืองสำรองไว้อะเผื่อเกิดเราเกิดอะไรขึ้นที่อยุธยาใช่ไหมคะ เราก็ยังจะมีที่ตรงนี้เป็นที่หลักอยู่นะคะ ซึ่งเอาจริงๆ คือที่นี่แบบยิ่งใหญ่กว่าที่กี้คิดไว้มากเลยจริงๆนะคะ เพราะว่า คือลพบุรีเนี่ยเราอยู่ใกล้อยุธยาแค่นี้นะคะ แต่กี้ นี่น่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตหรือเปล่านะที่กี้ได้มาลพบุรีหรือเปล่านะ อ๋อครั้งแรกเคยมาเข้าค่ายลูกเสือตอนเด็กๆ ซึ่งนานละจำไม่ได้แล้วค่ะ เราไม่เคยเข้ามาในบริเวณในเมืองนะคะ แต่ว่าวันนี้เราได้มีโอกาส ได้เข้ามาในพระบรม